เราจะต้องมีการปลูกพืชหลาย ๆ อย่างเพื่อกระจายความเสี่ยง นะครับ รวมถึงการเลี้ยงสัตว์แล้วก็การทำเกษตรในรูปแบบอื่น ๆ ด้วยนะครับ โดยเราอาจจะทำสวนเป็นแบบเบญจเกษตรนะครับ มีการแบ่งระดับชั้นของพืชแต่ละชนิดเนี่ยให้สามารถปลูกในแปลงเดียวกันได้ ตรงนี้เนี่ยหลายท่านก็อาจจะสงสัยอีกนะครับว่า เอ๊ะถ้าเราปลูกพืชหลาย ๆ อย่างในแปลงเดียวกันเนี่ย มันจะไม่เป็นการแย่งอาหารกันหรอ ก็ตอบเลยนะครับว่าไม่เลยครับ ต้นไม้แต่ละชนิดเนี่ยมันกินอาหารคนละอย่างกัน อาหารที่ต้นไม้กินเนี่ยมีทั้งหมด สิบหก อย่าง แต่ละอย่างมันก็กินไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่เป็นการแย่งอาหารกันเลย ตรงกันข้ามเลยนะครับ การปลูกพืชหลาย ๆ อย่างเนี่ยจะเป็นการสร้างสมดุลนิเวศนะครับทำให้การระบาดของพวกโรคแมลงศัตรูพืชเนี่ยจะลดน้อยลงนะครับ ข้อที่สองนะครับ ออกห่างความโลภก็ต่อจากข้อ